มีไฟทั่ว
ไม่ต้องช่วยกันปิด GPS กัน
เฮ้ย
ตัวไม่ได้ตึง
ปลาที่รุ่นที่มันทำปลาแดดเดียวอ่ะ ฝ่ามือฝ่ามือ4 นิ้วเนี่ย
เท่านี้นะแบบกำลังพอกิน
โอ้ ไม่นี่อาบน้ำใหม่
อืม
คลองส่งน้ำมาเลย
อ่า ตักข้าวมากินดี
คลองส่งน้ำข้ามฟากไปฝั่งนู้นก็
ลืมซื้อข้าวมา
สารสุขุมวิทเก่าไง
ตำบลศีรษะจระเข้อะ คลองเดียวกันอ่ะคนก็หาบ้าน วัน
วิวกินรถช่องมาวิว
ๆก็ถ้ามันเคอร์ฟิวนี่24 ชั่วโมงนี่หมายถึงว่าไงให้อยู่แต่บ้านเหรอ
ใช่ไม่ให้ออกไปไหน
ไม่อะ
ออกไม่ได้ไง
ไม่น่าจะอยู่เลยบ้านน่า
พี่หอย
อยู่ได้แค่ตรงต้นตะขบนี่แหละมั้ง
พี่บอกว่าในซอยหมู่บ้านเรามีด้วยเหรอ คนติด
อืม อืม
ชอบคน
มากันแน่มาเนี่ย
มัน24 ชั่วโมงอะมันเราไม่ได้กักตุนอะไรเลยมันจะตายเลยจะเอาเงินที่ไหนซื้อกิน
ไว้
กักทำไมอ่ะ
ตังค์ก็ไม่ได้
เฮ้ยวิว จัดมาดิ จัดมา
ปล่อยให้เขาเข้ามาจนเอาไม่อยู่
นี่ไง
ไปถ้ามาแล้วก็
เนี่ยเอาไลฟ์สดอ่ะบอกประยุทธ์ดิ
แล้วก็ให้เขาไปเนาะไอ้พวกที่มา
ผมไลฟ์สดเนี่ย แน่
พอเราเดี๋ยวมาสีขาเขาตัดตอนนี้
กลัว
ไปก้อนนี้
ก็บอกประยุทธ์ดิประยุทธ์ FC อ่ะ อย่าไปบอกประยุทธ์จันทร์เลย เออ
ถ้าเราก็บังหยุดแล้ว
บอกเคอร์ฟิว24 ชั่วโมงจะเอาอะไรกิน
โรงงานอะไรวะ
อืม
ได้
ทำได้บ้างเหรอ
มา
อืมหยุดแล้วครับ
เหล้าติด
พี่สาว
วันที่10ถึง30
แมวเสือบอกว่าเอ็มนี่
ค่าจ้าง 100%ถึง90%
อยู่บ้านเรายังขุดจุงจุดจีกินได้อยู่ได้
เต็มหัว ทำไมจะไม่มี
ไอ้ปุ้ยขึ้นมาเนี่ยจะฝากของมาให้อ่ะ เออ จะฝากอะไรมาอยู่ที่บ้านมีอะไรฝากไหมล่ะ
เนาะไม่นุ่นได้พี่กู
ตักข้าวมาไง
ผมไม่ เขียน พ่อแม่ก็ลำบากแล้วผมก็เลยไม่อยากเอาอะไรสักสิ้น ผมไม่เหมือนสองคนกับเนี่ยไลฟ์สดนะมึงดูนะไอ้โป่งไอ้พุกอ่ะ กูไม่อยากเอาอะไรทั้งสิ้น
นี้ติด
มึงดู
อีนุ้ย
อืม
ไม่ค่อยชอบเพลงนี้มันติ ติดหัวว่ะ
กูไม่จะไม่ไอ้ยังก็จะไม่ทำให้พ่อแม่ ลำบากจะไม่เอาอะไรทั้งสิ้น มึงดู
ตอนเรียกยังไม่เห็นหมด
นี่บนเลยแล้วก็ญาติห้ามทักมายืมตังค์นะ
มีเครื่อง
ก็อ่านข้อเลย
อันนี้ตั้งใจถ่ายส้มตำถ่ายไม่เสร็จ เออ
อย่ามาพูดเลยว่าปลูกสะเดามันกูไม่เชื่อหรอก
เอ็มนัง กำจัด
มันไม่มีมันหรอกสะเดามีแต่ผม
กำเลย
อยากกินกะปิคั่วว่ะ เต้าเจี้ยวหลง
ก็เราหมดเอง อยู่
อืม
อ๋อ ปุ่นไปคาหน้าบ้านเฮาฉีกให้มันหมดเลย
โดน
ไม่จอย
โดน นี่ไงเมียไอ้ตั้มยังแก่เลย
พี่ พี่นะทักทายอี
ใครเอาทุกวัน
จิตตาหน่อย อีจิตตา
เดือนกินส้มตำแล้ว มาเร็วเร็วเอามาให้ด้วยนะค่าหวยอ่ะ96อ่ะ
เออ
ถ่าย
มันออก91
เฮ้ยมันออก91บ่อยแล้วกันนะ
เออ
ขนมนี่แม่อยากได้
อะไรวะ
เอาไว้นั่งเล่นวันสงกรานต์อ่ะอันเนี้ยแต่ค้อนมันใหญ่กว่านี้
เขาไม่ให้เล่นหรอก
ก็นั่งเล่นหน้าไง
เย้ย
โอ้ยจะมาติดอะไรหนูเนี่ย
เปลืองน้ำ
มันใส่เอ้าคนละครึ่ง
เอ้ยได้กินว่ะไม่ได้กินนาน
กินอะไร
เชน
เบิ้งหน้าเสริมกินเลยเบิ้งเป็นตาแซ่บไปเลย
ร้านนั้นน่ะไม่ได้กินนาน
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
ไม่ได้ทำช่อง YouTube อ่ะแล้วก็ให้เนี่ยมากินเนี่ยมันน่าจะได้ตังค์นะ
อืม
หมดอีหญิง
ให้หม่อมกินอ่ะอร่อยแซ่บ
เขาก็สร้างหญิงคือกันมั้ง
อืม
ไม่เสริมมันรีวิวได้ไง แกมขำ
ไม่กินอะไรก็กินหมดไง
ไม่มันคือมันมีอรรถรสไงในการกิน
ถ้าจะกินต้องกินเร็วๆนะแบบเคี้ยวกรุบกรุบกรุบแล้วก็ยัดกรุบกรุบกรุบ
เพียกอีแจงเดือดสลัดเอ้ยเพียกเลย
เอาไหนขายไอ้นี่วะ
แจงเนี่ยแจงงอนลุงสัง
ขายทุเรียน
แจงเดือดอาจง
ใครชื่อน้ำเพชร
อา
พี่ไม่
ตีวะ
จงเนี่ย
พี่ไม่เสริมเหรอ เดือดอาจง
อาจงเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
อาจงก่อนยี่หลัง
จงประธานาธิบดีนะแต่งงานเพลงนะ ก็
อาจงไอ้
อาจงเอแจง
อ๋อให้
อ๋อ
เอ
เงิน
มันก็
แจงก่อนนะลุงสังเลยนะ
อ๋อ
อืม
อีกกันนันทบน้องแว้งนะเอาเฮ้ย
อืม
ก็นั่งลงไปเงี้ย
ไอ้โกโรกะสะ
ได้
อีแจงไงลุงสังไงเอจะเซน
แจ้ง
ร้อนชิ
อืม
จี
โกรอกสะด้วยเพราะลงทุนใช่ไหมนะ
เราก็ซะ
คนไหนสวย
ไม่
ฟัน
แก่
เจ็บ
ก่อนไปเท่าซีใช่ไหมหรือก่อนไปเท่าโน
ไม่ก็พูดถึงว่าคนไหนสวย
ก่อน
คนนี้
ไม่สวยหรอก เนี่ยสวย
อืม
ปั๊มมันเนาะนี่แหละ
คนเนี่ยตัวจริง
ก็สันไส้นั่นแหละ
แต่มันทาปากสีนี่เกินนะ
เจ้าเนาะ
ตัวจริงเหรอ
เฮ้ย
ตัวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
มันจะเอ้ยวะเนาะ
เย่เจ้าเออาจงมา
อาจงจีเอไอวะเนาะให้ไปเข้าใจ
เออ
ป้าจ้องไปกระไดเนาะ แต่ประธานาธิบดีดูถูกอีแจงขนาดนี้เพ้อ ดูถูกด้วยเนี่ยบื้อนะไง
ก็ยังไงถ้าตัดสดได้ไหม
ขอว่าจริงฮะเอาเจ้า
มันในกระดองอาดุล
แล้วแม่รู้จักเหรอ
เพื่อนไง
เอ๋
คนไหน
ทั้งหมดนี่แหละ
ให้ไป
เลยบอกประสงค์
ให้ไปเข้าใจเอบุญเนี่ย
หยุดเชื้อเพื่อชาติกินตำบักฮง แสบคัก
อืม
พี่วิวหนูเห็นอยู่
เจ้าอย่าบอกว่าประเทศไทยถ้าเจ้าเป็นประเทศอื่นนี่เจ้าเตรียมตัวตายได้
ครับผมเนี่ย ครับผม ไปจำได้ไหมเดี๋ยว
ประเทศไทยมันดีแล้วเนี่ยเจ้าอยู่ในประเทศไทยถ้าประเทศอื่นนี่ป่านนี้เขาทิมซบแล้วเหรอ
ประเทศไทยดีแล้วแต่เราอย่าหลอน
อืม
คิดมากมันก็ นั่นดิ
เขาน่าจะมีชุดไอ้นี่ให้ใส่นะ ไปส่งของส่งอะไรอ่ะเป็นเหมือนชุดพลาสติกคลุมอ่ะ <laughs> ไม่เห็นแล้วพ่อนิดอะห่อเป็นหมวก กันน็อกพลาสติกคลุมอยู่
อีเรื่องเนี่ยไปเซมวงเป็นตาแอมเนี่ยอีเรื่องไปจีจาโดยุง
ที่โดนเอาไปยียาดูนี่
นี่เซเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย ถ้ารู้จัก ไม่อยากจะพูดบอกว่าทำ YouTube เนี่ยกินเป็นขนาดเนี้ย ทำ YouTube เลย ได้เงินอีก โอ้โหน้ำหนัก96 กิโลกินอีก5 โล
ตอนนี้ลงแล้วเว้ยเหลือ96จาก108ขีด ไหนตอนนั้นก็ไม่บอกว่า108ขีดบอก
ไม่สมควรทำแล้วเนี่ย
108กิโล
นี่เนี่ย เขาเรียกมันหมด มันไม่มีใครแบบนั้นนะ
พี่กิตบอกให้ไปฆ่าเชื้อโควิดที่ห้องแก
ให้ใครอ่ะ
ให้ดุลไปเมื่อคืน
อืม
เขาบอกไปฉีดวัคซีน
อืม
ไม่แกเดี๋ยวนี้ไม่ออกไปไหนเลย
เนี่ย กินเหมือนอร่อยมากเลยเนี่ย กินอะไรก็หมดอย่างเงี้ย
ดูดิ ใกล้หมดแล้วขนมจีน
อืม ทำไมเวลาเราเหมือนไม่สนใจใครเลยแต่ว่า <laughs> เออต้องแท็กๆเอาเลย
เครื่องซีลถุง
มันกินแล้วก็ลง YouTube เลยมันได้เงินแล้วไม่ต้องเฮ็ดหยัง ดาบบอกว่าโดนเคอร์ฟิวพี่ ผมบอกว่ามาเลี้ยงหม่อมหน่อย
มาไม่ได้เหรอ
มาไม่ได้ผมบอกว่าไม่มีใครเลี้ยงได้แล้ว4 โล 5 โลอ่ะ
เสริมก็บอกว่า
จับก้อย
โดนกักตัว
เขาบอกว่าโดนเคอร์ฟิว
โอ้จะบอยใส่ผ้าอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้บ้าสุดท้ายการเป็นการโควิด ไม่รู้ฝากโควิดหรือฝากลงมาโทษก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
โดนกักตัว พัทยานี่อย่างกับป่าช้าเลยนะตอนนี้เนาะ นักท่องเที่ยวยังมีอยู่ป่าวะ
น่าจะไม่เหลือแล้วพี่ กะหรี่ตอนนี้ขายไม่ได้กลับบ้านกันสนั่นแล้ว
จับไว้
อืม
มานี่
อืม
แต่ว่าตอนเหมือนว่าบางบาร์เขาก็ มาให้กลับ
มานี่
ก็ให้อยู่แบบกักตัวแบบกักบริเวณอ่ะ
มึงกินข้าวยังอีแคะมึงนั่งอยู่เนี่ย
เร็ว เร็ว จับไว้
คุยไปแล้วก็มาส่งไม่เห็นมีอะไรติดไม้ติดมือบ้างเลยมีอะไรก็ไม่รู้
นิ่งเป็นลับขยับเป็นแดก <laughs> ไอ้แม็ก
ช่วงโควิดนี่กินกันสนั่นเลยนะ อยู่บ้านเฉยๆยังอ้วนเลย
เมื่อวานเอ้ยเมื่อคืนตอนตี 2
ไม่มันกินขนาดเนี้ยต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อให้ตัวเองได้ตังค์อะ
อันนี้ก็รอ
พี่บอยกินยังไงเดินผ่านพี่บอยกินยังเห็นเดินผ่านอีสัตว์
ข้อความจาก
มึงอีแจ้งเลยจงไอ้เหี้ย ตบบังหูเลย
วินัยมันยังไม่หาย
ให้คิดไปเลินให้คงไปเลินให้ในตอนนี้เนี่ย
อะไรอ่ะแม่ หายโรคอะไร
วินัยก็ไอ้นี่เลยเนาะแม่งไม่หายเนาะ
วินัยไหนพี่
มีไอ้วินัยไอ้ดาราน่ะ
วินัยไกรบุตรนั่นเหรอ
ไอ้เออ
หายโรคแล้ว
เนี่ยที่มันเป็นต่อมน้ำเหลืองอะไรเนี่ยดูดิฟิวมือไม้มันน่ะมันนั่นเลยไม่ได้เลยน่ะ เป็นเหมือนโรคติดนั่นเลยอะ เนื้อตัว
มึงบอกมึงจดอะไรเล่าใครวะ
เล่าพ่อพงอีกกักหนึ่ง จดเป็นดูด้วยว่าจดไปหรือยังวันเนี้ยทั้งหมดอะสองกัก
อย่ามาบอกให้กินอะไรบอกให้จงให้เขาแน่ เป็นบ้าบอกให้กินอะไร
เนี่ยดูดิดูหน้าเขาดิ ดูแขนเขาเห็นไหม ก็เป็นแผลเหมือนคนแบบ เป็นอะไรอ่ะเป็น ยิ่งกว่าสะเก็ดเงินอีกอ่ะ
เมื่อวานนี้เอกไม่สนใจเหรอ
บอก ซื้อเมื่อวานมาซื้อสดไงดูแล้วมันเย็นมันก็น็อกหลับไปแล้วก็ไปรับเมียเสร็จก็หลับเลย
พี่สนใจได้เลยตอนนี้ จ่ายอย่างเดียว
ยกที่หนึ่งเป้งเป้ง
ก็ได้ยังว่าเนาะก็ไปสนใจตอนนี้เนี่ย
นวลระยับสีนี่คือใครเติม
เอาแล้ว
เมียเก่าพรสวรรค์
คิวเอาแล้ว
เมียเก่าตาพรสวรรค์ด้วย
แล้ว
เหรอ
แม่เบียร์
โอ้ย
พี่พลอยระหว่างแมวนักร้องกับแมวสายกินเฮ้ยพี่ระวังมันกัดมือนะ
หมาเนี่ยไม่กินให้ในหัวอาหาร
กินกันแล้ว
พี่เมนเอ็มธรรมดาเอ็มครั้ง พี่ต่อจ้องถ่ายบุญจ้าแล้ว
กัดมือ
อะไร
เปล่ากีตองมันถือแล้ว ชอบไหมว่าไม้แบบอะไร
โอ้ยปล่อยแล้ว เก็บเข้าบ้านมาไงต้องมาแต่ว่าของเข้าบ้าน
เฮ้ย
แค่รอใส่
เฮ้ยลำบ้าไม่ต้องไปนั่นหรอก
ไม่ต้องพี่ภาษาเนี่ยเซโคมก็ไปดึงแล้ว
คิวเล่นไปล่ะไม่
เจ็บคอ
คิวไม่เล่นกับหนู ไม่
จะขึ้นไปยังไงบันไดลงมา
คือน้ำลายมันเจ็บคอ
ในดังมีภาษาเลยนะในเซโคมหนึ่งแล้ว
ว้า
แต่ว่าโมนบุญจ่าได้นะโมนจ่าแก่แก่แล้วใจเอ
ไอ้นาตาลีนี่มันก็เมียไอ้ฟุกนี่มันเป็นลูกหลานของ ซีพีเหรอวะ
ใช่พี่ใช่
อะไรนะ
บริจาค77 ล้าน
ใช่ใช่ตอนนี้
ให้โรงพยาบาล
คือไข่เจ้าสัว
ลูกหลานนะมั้ง
อยู่ที่บ้านบอกอดเขาอดน้ำมันจะใส่ไอ้าย
พยาบาลหนุ่ม 23 สังเวยให้โควิดหลังดูแลผู้ป่วยไร้ชุดป้องกัน 12 ชั่วโมงรวด สุมาลี
มึงก็มาจากนู่นไม่อาบน้ำท่าก่อนมึงมา
แกไม่อาบน้ำ
มาเอ้ย
มันติดโควิดไอ้แก้มนะ
ไม่อาบน้ำฆ่าเชื้อ
อาบน้ำแล้วก็ออกมาก็ได้
ไปอาบน้ำสระผมเลยแล้วออกมาเล่น
เอ้าบันนี้จ้าไปดวงเด้อบันนี้
เออมาก็
โอ้โห
อู้
ผมหนูสัตว์สามวัน
เกลือถอดด้วยหมุดานเลยเคลือเลย นี่
เออก็อาบน้ำมา
จ้าไปดวงบันนี้
ตัวเลย
โอ้ เละเละเละฮะเนี่ย
มีและแชร์ของใคร KFC ด้วย
ไม่เรียกไอ้ดิวอะมันกินข้าวมันไก่
หลับสนิท ไม่ปิด
เอาหมูเนื้อเหรอไอ้ผัดเนี่ย
เนื้อสัน
ข้างหลังมาสั่งแล้วนะผัด ทำไมปวดหมดวันนึงไม่ตัว เป็นการ
ไม่ใช่วันนี้ครูเขาเลิกกันแล้วเหรอแม่เลิกอันนั้นอะไลฟ์สดอะ หรือวันอันนี้จันทร์พุธศุกร์อย่างเดียว
ไม่แน่ใจพรุ่งนี้ลอง
โอ้เครื่องบินเขาขับยากจังเลย
คือสิหิวคัก
คืออะไรอะ
วันนี้มันได้กินยาเหรอ
ก็ดูแบบเมื่อเช้ากินข้าวแล้วกินยาไหมเหรอ
จ้าแบบนี้เลย
สมุนไพรไทยแท้9 ชนิด ดื่มแล้วสุขภาพดี
ลองเล่นดู
ย่างเด้อบัดนี้
อุ้ย
เรียบบิตัน
ก็ลองดูสิ อ้าวเลือดอะเลือด